สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดสถิติแพ้ชนะประเทศที่ไทยต้องเจอ ชิงแชมป์โลก 2022 เปิดสถิติแพ้ชนะทีมที่ไทยต้องเจอชิงแชมป์โลก 2022 วันที่ 19 มิถุนายน 65 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB จับฉลากแบ่งกลุ่ม แข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ และประเทศโปแลนด์ ระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม 2022 โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันในรอบสุดท้ายทั้งหมด 24 ทีม และแบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 6 ทีม ในแต่ละกลุ่มแข่งขันแบบพบกันหมด และทีมอันดับ 1-4 ของแต่ละกลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 2 เพื่อคัดตัวแทนเข้าสู่ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป ผลการจับสลากทั้งหมดมีดังนี้ กลุ่ม A ประกอบไปด้วย เนเธอร์แลนด์เจ้าภาพร่วม อิตาลี เบลเยียม เปอร์โตริโก แคเมรูน เคนยา กลุ่ม B โปแลนด์เจ้าภาพร่วม ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ ไทย โครเอเชีย กลุ่ม C สหรัฐอเมริกา เซอร์เบีย แชมป์เก่า เยอรมนี บัลแกเรีย แคนาดา คาซัคสถาน กลุ่ม D บราซิล จีน ญี่ปุ่น โคลอมเบีย อาร์เจนตินา สาธารณรัฐเช็ก สำหรับโปรแกรมแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีดังนี้ วันที่ 24 กันยายน 2565 เวลา 18 นาฬิกา ตุรกีพบไทยที่เมืองอาเนม ประเทศเนเธอร์แลนด์ วันที่ 28 กันยายน 2565 คืนวันที่ 27 กันยายน เวลา 1:30 น.โปแลนด์พบไทยที่เมืองกะดัง ประเทศโปแลนด์ วันที่ 28 กันยายน 2565 19 นาฬิกา ไทยพบโครเอเชียที่เมืองกะตัง ประเทศโปแลนด์ วันที่ 29 กันยายน 2565 เวลา 19 นาฬิกา เกาหลีพบไทยที่เมืองกะดัง ประเทศโปแลนด์ วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกา โดมินิกันพบไทยที่เมืองกะดัง ประเทศโปแลนด์ ซึ่งจากทีมทั้งหมดนั้น จากสถิติพบว่านักตบสาวไทยเคยเอาชนะมาได้หมดแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ